ดวงชะตาขึ้นแท่นเศรษฐี สองโหรดังเผยแล้ว ราศีพลิกชีวิต หลังเมษายน รวย ขึ้นแท่นเศรษฐี หมอลักษณ์ราชสีห์โหรฟันธง และหมอช้างทศพรศรีตุลา เผย ดาวพฤหัสย้าย สามสิบ เมษายนนี้ จุดเปลี่ยน ราศีพลิกชีวิต ชะตารุ่งโรจน์ ดีแทบทุกด้าน รวยติดจรวด ดวงมหาโชคลาภ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่า เรื่องราวของดวงชะตาราศีนั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ทุกท่านตั้งสติและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เรามาเริ่มต้นกันที่หมอลักษณ์ราชสีห์โหรฟันธง หมอลักษณ์ราชสีห์โหรฟันธง เผย สี่ราศีต่อไปนี้ ดวงดี รวยติดจรวด ได้จับเงินล้าน เป็นจุดเปิดและจุดเปลี่ยนของโชคชะตา เมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา หมอลักษณ์ราชสีห์ได้มาออกรายการดัง โหนกระแส โดยพิธีกรคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ก็ได้พูดคุยถามถึงประเด็นปรากฏการณ์ดาวพฤหัสย้าย จะเกิดอะไรขึ้น และจะมีผลกระทบกับดวงชะตาอย่างไร โดยหมอลักษณ์ก็ได้เผยดังนี้ ผลจากดวงดาว นั่นก็คือดาวพฤหัสบดีย้ายเปลี่ยนชะตาวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ จะส่งผลต่อสี่ราศีต่อไปนี้ หนึ่ง ราศีเมษ หมอลักษณ์เผยว่า ราศีเมษเป็นราศีดวงเมืองประเทศไทย เป็นราศีของคนเริ่มต้นในจักรราศี เพราะพระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันออก มันส่องแสงมายังโลกของเรา ผ่านเงากลุ่มดาวราศีเมษ เป็นราศีแรก ท่านที่เกิดราศีเมษ ท่านที่ผูกดวงตามวันเดือนปีเกิด แล้วลัคนาราศีเมษ ราศีหรือลัคนาได้หมดเลย ราศีเมษ วันสงกรานต์ สิบสาม เมษายน ดวงอาทิตย์จรเป็นมหาอุดทับชะตา หนึ่งเดือนเต็ม หมายถึงว่า ตั้งแต่ สิบสาม เมษายน ปีนี้ไปถึง สิบสี่ พฤษภาคม ลูกใครคลอดระหว่างนี้ มีดาวอาทิตย์เป็นมหาอุด ฉะนั้นดวงจะรุ่งโรจน์ เจิดจรัส ที่สำคัญในระหว่างนี้ ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าทับดวงชะตา ชาวราศีเมษมาตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน ปีที่แล้ว จนถึง ยี่สิบเก้า เมษายน ในปีนี้ ดังนั้นจึงเป็นจุดแห่งการเริ่มต้น เปลี่ยนแปลง พัฒนาโอกาสในความหวัง แต่หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายนไปแล้วนั้น ดาวพฤหัสบดีโคจรโยกย้าย ไปสู่เรือนการเงินการคลังของราศีเมษหนึ่งปี แปลว่าจะรวยติดจรวด จะมีโอกาสร่ำรวย มั่งคั่ง ประสบความสำเร็จ มีโชคลาภในการทำมาหาได้ มั่นคง คนราศีเมษ ถ้ารู้อย่างนี้ ตะลุยสุดกำลัง คุณจะรวยสุดฤทธิ์ จากนี้ไป ฟันธง สำหรับในเรื่องของความรักของชาวราศีเมษนั้น ในด้านของความรัก เป็นเรื่องที่ดี คนเราเมื่อมีเงินมีทอง เศรษฐกิจดี ธุรกิจดี เรื่องความรัก จำเป็นหรือไม่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดมีแล้วยังไม่ได้แต่ง ปีนี้หลัง สามสิบ เมษายน คุณจะรวยไปอีกหนึ่งปี อยากจะแต่งพฤษภาคม มิถุนายน เอาเลย สมหวังแน่นอน ราศีที่สอง ราศีพฤษภ ถ้าย้อนหลังไปสัก สองสาม ปี ราศีทับ ดวงโคตรตก ดวงตกมาก ตกงาน เลิกกับคนรัก ย่ำแย่ แต่พอหลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายนปีที่แล้ว จนมาถึงตอนนี้ ดวงชะตาค่อยๆพลิกฟื้น แต่ยังไม่ชื่นมื่น ชื่นหัวใจ หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประธานทางโชคลาภ ความสำเร็จ บุญกุศล คุณความดี โคจรทับกบาลชาวราศีพฤษภเลย หนึ่งปีเต็ม แสดงว่าจุดเปิดจุดเปลี่ยน ดวงชะตา ชาวราศีพฤษภ หลัง สามสิบ เมษายนปีนี้ ฟันธง โคตรดีเลย ดีแบบติดจรวดเลย ในรอบ สิบสอง ปีมีครั้งที่ดาวพฤหัสบดี โคจรทับดวงชะตา ชาวราศีพฤษภแบบนี้ ในด้านของสุขภาพชาวราศีพฤษภ ถ้าป่วยจะหายป่วยเลย จะเจอหมอดี บางคนป่วยเพราะเวรกรรม ถึงจุดอับ แต่ไม่ตายสักที อยากตายแต่ตายไม่ได้ เป็นมะเร็งเรื้อรัง ระยะสุดท้าย สุดทรมาน มันเป็นสองอย่างนะ ทรมานแล้วหมดสิ้น จบเลย กับตายแล้ว ไม่ทรมานต่อ แต่ถ้าดวงไม่ถึงจุดตาย มันจะมีจุดหายป่วย เจอหมอดีรักษา เปลี่ยนแปลงชีวิตในทางที่ดีเลย ส่วนในด้านของการเงินของชาวราศีพฤษภนั้น พอดาวพฤหัสบดี โคจรทับดวงชะตา คนราศีพฤษภอยู่ที่ว่ามีบุญมากหรือบุญน้อย บุญในชาติที่แล้ว กับบุญในชาตินี้ รู้อยู่แก่ใจ ชาติที่แล้วบุญมีมาก หรือมีน้อยก็ไม่เป็นไร แต่ชาตินี้ทำมามาก รู้สึกว่าทำไมทำบุญมาเยอะ เลี้ยงพ่อแม่ แต่ผลดีไม่เกิดสักที หลังวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ ชาวราศีพฤษภจะเกิดอานิสงส์แห่งบุญ มันจะแสดงปังๆ ไม่รีรอเลย สำเร็จทุกประการ สาม ราศีมิถุน ชาวราศีมิถุน ดูจากตามดวงชะตา หลัง สามสิบ เมษายน หมอลักษณ์เผยว่าเป็นจุดเปิดดวงชะตาเทพเทวา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่ง แปลว่าต้องมูแล้ว ผู้ใหญ่คนรัก สนับสนุนส่งเสริม ยิ่งสร้างบุญ ยิ่งหนุนดวง ทำให้โชคดีร่ำรวย หลัง สามสิบ เมษายน ต่อเนื่องไป สาม ปี แปลว่าเป็นจุดหนุน เสริม หลังจากนั้น สาม ปี รวย สำเร็จ รุ่งโรจน์ ฟันธง อาจารย์เป็นหมอดูมาเกือบ สามสิบ ปีแล้ว อาจารย์หมอลักษณ์เผย เมื่อถ่ายว่าดี มันดีไปถึงเมื่อไหร่ เห็นชัดๆว่า สามสิบ เมษายน ดาวพฤหัสบดีโยกย้าย ไปหนุนดวงชะตา ดาวพฤหัสบดีเข้าเรือนวินาศ แต่ดาวพฤหัสบดีไม่ใช่คู่ศัตรู คนเกิดราศีมิถุน แปลว่า คนเกิดราศีมิถุน ถ้าอ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะ มูจะช่วยหนุนเสริมดวงชะตา พอปี หกแปด ปี หกเก้า รวยเลย ถ้าไม่รวย มาด่าอาจารย์ เพราะดูตามดวงตามดาว มันนำไปสู่จุดรวย รุ่งโรจน์ นับจากนี้เป็นต้นไป ฟันธง ราศีที่สี่ ราศีสุดท้าย ราศีกรกฎ หมอลักษณ์เผยว่า ผมจะพูดเรื่องขวัญกำลังใจเสมอ ไม่ขู่ให้คนกลัว สังคมตื่นตระหนก ผมจะดูมุมบวกเป็นประโยชน์ กรกฎเป็นราศีแม่ธาตุ ประกอบด้วยราศีเมษ แม่ธาตุไฟ ราศีกรกฎ แม่ธาตุน้ำ ราศีตุล แม่ธาตุลม ราศีมังกร แม่ธาตุดิน ผมพูดแล้วตอนปีใหม่ว่า สี่ราศีนี้เป็นราศีแม่ธาตุ จะได้รับคุณูปการอันยิ่งใหญ่ในปีนี้จะรุ่งโรจน์ โดดเด่น ให้สังเกตข้อหนึ่ง ทุกราศีจะมีปรากฏการณ์อย่างหนึ่ง เวลาคุณทำอะไร คุณรอเหมือนคนโบราณ กว่าจะเรียนจบ ทำงานในบริษัท กว่าจะเก็บเงิน สำเร็จ ลงทุนอีกห้าปี แต่เดี๋ยวนี้เหมือนจรวดเลยนะ สามารถไลฟ์สดในสื่อโซเชียลที่ไม่มีต้นทุนที่สามารถรวยข้ามวันข้ามคืนได้ และจะเกิดขึ้นกับคนในราศีต่างๆ ในปีนี้อย่างรวดเร็ว เช่น คนเกิดลัคนาราศีกรกฎ แม่ธาตุน้ำ ตั้งแต่ สิบสาม เมษายน จนถึงหลัง สามสิบ เมษายน เป็นจุดแห่งการบุกเบิกเริ่มต้น ได้ดวงเกณฑ์มหาโชคลาภ จะประสบความสำเร็จ โดดเด่นในรอบ สิบสอง ปี อย่างรุ่งเรือง แปลว่า หนึ่ง ศัตรูแพ้ภัย คดีความศัตรูแพ้หมด สอง มีโอกาสในงานที่ไม่ใช่งานแบบมโนสาเร ได้เงินยิบย่อย จะเป็นงานใหญ่ โปรเจกต์ใหญ่เข้ามา เหนื่อยทีได้ ยี่สิบ ล้าน จะรุ่งโรจน์ เป็นจุดเปิดดวงชะตา นับตั้งแต่สงกรานต์ปีนี้ เมษายน จนถึงดาวพฤหัสย้าย เข้าสู่เรือนลาภะ โดดเด่นในรอบ สิบสอง ปี ฟันธง ศัตรูพินาศหมด ไม่ได้เข้าข้างกันนะ อะไรที่ผิดศีลธรรม ผิดกฎหมาย แล้วเราถูก แต่ไปขัดกับสิ่งที่ผิด จากวันที่ สามสิบ เมษายนเป็นต้นไป สิ่งที่ถูกกฎหมาย และศีลธรรม มันจะน้อมนำให้เราชนะ ไม่ใช่รอเวลายืดยื้อ แทงกัก มันจะผ่านเลย มันจะไปได้ ในรอบ สิบสอง ปีเลย สำหรับสี่ราศี ชีวิตถึงจุดเปลี่ยน ดวงชะตาเปิด รวยติดจรวด พฤหัสบดีย้าย สามสิบ เมษายนนี้ หมอลักษณ์ราชสีห์ โหนฟันธง ฟันธง ต่อไป หมอช้างทศพรศรีตุลา ด้านหมอช้างทศพรศรีตุลา ได้เปิดสองราศี ชะตาชีวิตพลิก รับดาวพฤหัสย้าย สามสิบ เมษายนนี้ ส่งผลดีแทบทุกด้าน หมอช้างทศพรศรีตุลา เผยถึงดาวย้ายครั้งสำคัญ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ เมษายน ในรายการดัง โดยดาวย้ายครั้งนี้ได้แก่ดาวพฤหัสบดี ที่บอกเลยว่าจะส่งผลให้สองราศี ชีวิตพลิก จากที่เคยแย่ๆ จะกลายเป็นดีมาก โดยในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดี ย้ายราศี ซึ่งดาวพฤหัสนั้น เรียกได้ว่าเป็นดวงดาวที่ดีที่สุด เข้าราศีไหน ราศีนั้นจะพลิกชีวิต จากที่แย่ๆ จะกลับกลายเป็นดี โดยราศีเจ้าภาพ ได้แก่ ราศีพฤษภ และมีเจ้าภาพร่วมที่ดวงดีคู่กัน ได้แก่ ราศีพิจิก สำหรับชาวราศีพฤษภ ชีวิตจะมีความสุข ดีแทบทุกด้าน ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลง ขณะที่ราศีพิจิกจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรัก ถ้าของเดิมไม่ดีก็จะมีสิ่งใหม่เข้ามาแทน และจะมีดวงการเงินที่ดีขึ้นด้วย สำหรับสองราศีนี้สิ่งที่ต้องทำคือวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงกลางวันให้สวดมนต์ ไหว้พระ ทำบุญ ถวายสังฆทาน ตามสถานที่ที่เราศรัทธา ทำบุญกับโรงเรียน โรงพยาบาลสงฆ์ เคล็ดลับในการทำบุญ คือเลขดาวพฤหัส เลขห้า และเลขสิบเก้า สำหรับใครที่เป็นสายไหว้ การไหว้ดาวพฤหัส ควรจะไหว้ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที ผู้ไหว้ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ของไหว้เน้นเป็นสีเหลือง เพราะเป็นสีของดาวพฤหัส เทียนหนึ่งคู่ ของไหว้ห้าอย่าง ทั้งนี้นะคะ หมอช้างก็ยังได้ย้ำอีกว่า แม้ว่าดาวพฤหัสจะเป็นดาวที่ดี แต่ชีวิตจะดีได้ก็ต้องปรับเปลี่ยนตนเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นด้วย สำหรับในวันนี้นั้น ทางทีมงานของเราก็ได้มีคำทำนายเกี่ยวกับดวงชะตาราศีมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ต้องขอขอบคุณคำทำนายจากหมอลักษณ์ราชสีห์โหรฟันธง และหมอช้างทศพรศรีตุลา สวัสดีค่ะ